สวัสดีค่ะเด็กๆเจอกับครูมี่อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาฝึกอ่านภาษาไทยกันนะคะไหนใครอยู่บ้านอ่านหนังสือทุกวันบ้างคะลูกยกมือหน่อยค่ะมีขวาขึ้นมาใครอ่านหนังสือทุกวันคะ อ่าเด็กๆเก่งมากเลยนะคะอ่ะเด็กๆเตรียมหนังสือหรือยังคะลูก อ่ะถ้าใครเตรียมแล้วเด็กๆเปิดไปหน้าสระอาเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านสระอากันก่อนทบทวนกันก่อนนะคะสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนสระอากันไปใช่ไหมคะเดี๋ยววันนี้เรามาทบทวนสระอากันก่อนนะคะลูก อ่าพร้อมไหมคะ สระอาเปิดเลย อ่าหน้าที่อีกาสีดำอะค่ะลูก พร้อมไหมคะใครพร้อมแล้วตบมือสามครั้งหนึ่งสอง ตบมือห้าครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้า พร้อมแล้วชี้ตามคุณครูเลยนะคะ ตามคุณครูเสียงดังๆเลยนะคะลูก อ่านให้คุณพ่อคุณแม่ได้ยินด้วยนะคะเสียงดังๆเลยนะคะเอาเริ่มเลยค่ะ กอากา ชี้ที่ตัวข้างบนก่อนนะคะลูก ทีนี้ชี้ที่ใต้กาสีดำเลยนะคะตรงนี้ชี้ชี้ที่พยัญชนะ
กออากาครับ ไม่ได้ยิน
กออากา
กออากาครับ
เออ
ตัวที่สองนะคะ ตอ อา ตา
ตอ
นม
อาตา
ครับเก่งมาก
อะไร
ต่อไปตัวที่สามค่ะ อ อา อ อา คุณเห็นหมดเลยนะว่า
เปิดแล้วมันก็ปิด
ตามคุณครูเลยนะคะ หน้าต่อไปเลยค่ะ หน้าต่อไปเลย ชี้ที่พยัญชนะไม่ชี้ที่รูปภาพนะคะนออานา
นออานา
ต่อไป อ อา อา อ อา
ครับ
เสียงดังหน่อย
ครับ
ต่อไปค่ะอ อางา
งออางา
อ อา คำต่อไปค่ะ อ อา ออาปา
ออา
ทำกันเสียง
เสียงดังๆหน่อยสิเนี่ย
ขออา
ขอ
ขอ
อา
อา
ขอ
พูดดัง
อา
ผา
เก่งมากเลย ต่อไปนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆ สระอูค่ะลูก สระอู เดี๋ยวเราชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้วก่อนอ่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดตามกันสระอูห้าครั้งนะคะลูกไหนชูนิ้วขึ้นมาหรือยัง อ่ะ สระอู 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 สระอูลากสระอูลากลงมานะคะอ่านชื่อเลยนะคะข้างบนเลย งออูงู ตามคุณนี่นะคะชี้ที่พยัญชนะนะคะลูกไม่ชี้ที่ภาพ งออูงู
งออูงู
ปออูปู ปออูปู ต่อไปค่ะลูกดอ
ปอ โอปูครับ
ดออูดู ต่อไปข้างล่างสุดเลยออู
ตออูตูครับ
ออูปู หน้าต่อไปเลยค่ะ
อูตู พออูคู
ครูนะเดี๋ยวพี่จะถามนะคำต่อไปค่ะชออูชูชออูชู อ่าต่อไปหออูหู หออูหู เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเลยข้างล่างเลยนะคะ รออูรู งออูมู รูมู ครั้งนะคะลูก รออูรู งออูมู รูมู นะเสียงดังฟังชัดค่ะต่อไปนะคะ รออูรู ปออูปู นออานา อูปูนา ฟังนะคะ รออูรู ปออูปู นออา อูปูนา เอ๊ะคำต่อไปค่ะลูกอันนี้จะยาวหน่อยนะคะแรกตามลูกศรนะคะตออาตา ขอ อา รออู งออูมู ตา
ปิดอะไร
แรกตออาตา ขออา รออู งออูมู ตาหารูมู เยี่ยมมากเลยค่ะ บรรทัดสุดท้ายแล้วนะคะตั้งใจนะคะลูกคำแรกงออูมู ขอ อา รออู ตออูปู นออา มูหา ปูปูนา ฟังนะคะลูกชี้เลย งออูมู ขอ อา รออู ปออูปู นออา มูหา ปูปูนา โอเค เป็นไงคะลูกอ่านกันได้ไหมคะเก่งมากๆเลยเก่งมากๆเลยค่ะ
อยการเรียน หยิบหนังสือมาเลยค่ะเด็กๆวันนี้เราจะเรียนหน้า อะไรเอ่ยอ่ะหยิบขึ้นมารอเลยค่ะหยิบขึ้นมาเลยนะคะ เราจะเรียนหน้ายี่สิบห้าค่ะเด็กๆอ่ะ หยิบเลยค่ะ หน้ายี่สิบห้านะคะเด็กๆหน้ายี่สิบห้า หน้ายี่สิบห้าเลยค่ะ ยี่สิบห้าเลย พร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยัง
แล้วค่ะ
แล้วนะคะ
จะเปิดปิดกล้องทำไม เปิด แล้วก็
อันแรกนะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ โยงเส้นจับคู่ ของบ้านกับบ้านแต่ละหลังโดยสังเกตจากคำและสระที่สัมพันธ์กันแล้ว
เปิดนาน
นะ
จะฟัง
เด็กนะคะดอตามรอยปะนะคะ นี้เราจะเขียนดอเด็กกันนะคะเด็กๆอ้าวคำแรกนะคะดออึดึพูดสิคะอ่ะพูดพร้อมๆกันเลยไม่ต้องเปิดไมค์ก็ได้ค่ะเด็กๆหนึ่งรอบค่ะดออึดึอ่าสระอึนะคะจะมีกลมๆอยู่บนหลังคาเด็กๆก็มองนะคะมองขวามือสระอึอยู่บ้านหลังไหน หลังที่สองเลยเด็กๆก็โยงเส้นจับ
โด
คู่ค่ะโยง
อื
นะคะข้อที่หนึ่ง
โด เอ
เด็กๆต้องเขียนตามรอยเส้นปะก่อนนะคะ
โด อื
แล้วก็โยงโยงสระอึกับสระอึที่มันเหมือนกันเด็กๆต้องสังเกตนะคะ เด็กๆทำได้ไหมคะทำได้ไหม โอ้ยเก่งมากค่ะเด็กๆทำได้ค่ะเด็กๆทำได้ทุกคนเลย อ่า เด็กทำได้แล้วนะคะต่อไป ต่อไปนะคะที่เหลือนะคะที่เหลือคุณครูนะคะจะให้เด็กๆนะคะ ลองทำเองนะคะลองทำเองนะคะคุณครูการยกตัวอย่างให้แล้วสองข้อคืออันเส้นสีแดงกับเส้นรอยปะให้แล้วนะคะ ต่อไปอ้าวเด็กๆเปิดไปอีกหนึ่งหน้า หน้าที่ยี่สิบหกค่ะเปิดไปอีกหนึ่งหน้า หน้าที่ยี่สิบหกเลยค่ะเด็กๆ เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะดูภาพในวงกลมแล้วเลือกขีดกากบาททับภาพที่นำมาเติมในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ อ้าวดูบ้านนะคะบ้านอันนี้นะคะเป็น ชั้นเดียวต่อไป บ้านตึก ต่อไปชั้นเดียวต่อไปบ้านตึก ต่อไปชั้นเดียวและอะไรหายไปคะเด็กๆช่วยกันคิดนะคะกอไก่บ้านตึกขอไข่ชั้นเดียวแต่สีน้ำเงินคอควายชั้นเดียวสีน้ำตาลนะคะเด็กช่วยกันคิดซิอะไรคะ กอไก่นั่นเอง ว้าเก่งมาก เด็กก็กากบาทลงไป อ่าเก่งมากเลยเก่งมากเลยค่ะ ข้อสองข้อสามข้อสี่เด็กๆลองทำเองนะคะเก่งมากเลย ต่อไป ไปที่ยี่สิบเจ็ดค่ะเปิดไปอีกหนึ่งหน้า หน้าสุดท้ายของวันนี้เลยนะคะเด็กๆหน้าสุดท้ายละ เปิดเลยค่ะ ต่อไปนะคะให้เด็กๆดูภาพหนูมาลีชวนคุณยายไปทำบุญที่วัดในชุมชนแล้วเติมภาพที่หายไปให้สมบูรณ์ โดยเขียนตัวอักษรของภาพลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะเด็กๆ ต่อไปนี่หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสองอ่ะเด็กๆพูดตามเลยนะแต่ไม่ต้องเปิดไมค์ก็ได้ค่ะหมายเลขสาม หมายเลขสี่ หมายเลขห้า
หมาย
หมายเลขหกค่ะมีทั้งหมดหกช่องหกสี่เหลี่ยมนะคะที่เด็กๆจะต้องเติม
หก
ต่อไป
แปด
ภาษาอังกฤษนะคะพูดตามคุณการเลยต้องเปิดไมค์เหมือนเดิมค่ะ A
เจ็ด
B C D E F อ่ามีทั้งหมดหกตัวเหมือนเดิมเลยค่ะ A B C D E F ให้เด็กๆนะคะนำตัวภาษาอังกฤษนะคะไปใส่นะคะภาพที่หายไปเติมให้สมบูรณ์อ้าวอันแรกนะคะ A เด็กๆลองช่วยกันตอบซิ A จะต้องไปใส่ในหมายเลขอะไรใครรู้บ้าง อ่า การเฉลยแล้วนะปึ้ง ต้องไปใส่ในหมายเลขสองค่ะเด็กๆก็นำตัว A ใส่ลงไปในหมายเลขสองเลยค่ะเอาใส่ตัว A ลงไป ใช่ใส่ตามคุณครูการเลยค่ะแบบนี้เลยค่ะเด็กๆจากนั้นนะคะ
มันจะยากจังเลย
อ่า
เสีย
ใช่ค่ะ B C D E F ก็นำตัวอักษรภาษาอังกฤษลงไปใส่ให้ถูกต้องเลยค่ะ ต้องเลยค่ะแล้ววันนี้เรามีการบ้านนะคะสามแผ่นเหมือนเดิมนะคะเด็กสามแผ่นนะคะอ้าวก่อนที่เราจะสามแผ่นนะคะอ้าว ก่อนที่เราจะจากกันไปเด็กๆฟัง
ละละละ
นักเรียนเตรียมเคารพ ขอบคุณค่ะ